สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาบูรณาการไทยนั่นเองอ่ะเทอมที่แล้วเราเรียนถึงสระอะไรละคะ อ่าสระอูใช่ไหมอ่าวันนี้เราจะมาขึ้นสระอี สระอีจะวางอยู่บนหัวพยัญชนะอ่ะเวลาเขียนเราจะเขียนอยู่บนหัวพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ อย่าลืมการอ่านผสมคำพยัญชนะต้นกับสระนักเรียนต้องจำอะไรให้ได้ก่อนนะคะ พยัญชนะใช่ไหมคะอ่าแล้วเราค่อยไปจำสระแล้วค่อยอ่านรวมกัน เช่นกอไก่อ่านว่ากอใส่สระอีกออีกีนั่นเองอ่าสระอีมีหน้าตาเป็นยังไงมาดูกันเลยอ่านี่เรียกว่าสระอี เห็นไหมคะสีแดงๆอ่าสระอีจะมีหนึ่งขีดใช่ไหมคะอ่านักเรียนต้องจำไว้ด้วยนะคะสระอีออีอีสระอีนะคะอยู่ใน เสียงที่เป็นเสียงยาวนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มอ่านผสมคำกันเลย
แบบฝึกอ่านภาษาไทย ชุดฝึกประสมสระ สระอี อี อ่านว่าสระอี ปี อ่านว่าปออีปี สี อ่านว่าสออีสี มี อ่านว่ามออีมี กี อ่านว่ากออีกี จี อ่านว่าจออีจี ดี อ่านว่าดออีดี ตี อ่านว่าตออีตี บี อ่านว่าบออีบี ปี อ่านว่าปออีปี ฉี อ่านว่าฉออีฉี ถี อ่านว่าถออีถี ผี อ่านว่าผออีผี ฝี อ่านว่าฝออีฝี ชี อ่านว่าชออีชี ซี อ่านว่าซออีซี ที อ่านว่าทออีที นี อ่านว่านออีนี พี อ่านว่าพออีพี ยี อ่านว่ายออียี รี อ่านว่ารออีรี ลี อ่านว่าลออีลี วี อ่านว่า วออีวี กออีกี ลออาลา กีลา ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ทออาทา สออีสี ทาสี นออานา ทออีที นาที
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะอ่านกันได้หรือเปล่าคะอ่า บางคนอ่านหลายรอบมากใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดแบบฝึกภาษาไทยหน้า หก และหน้า เจ็ด นั่นเอง เด็กๆอย่าลืม เด็กๆเขียนและเด็กๆระบายสีให้สวยงามพร้อม อ่านทบทวนอีกนะคะ เด็กๆจะได้เป็นยังไงคะ อ่านคล่องนะคะ และเขียนคล่องด้วย อย่าลืมนะคะ การทำงานทุกครั้งจะให้เด็กเขียนชื่อใช่ไหมคะ ชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะอ่ะคุณครูมุ่ยรอติดตามชมผลงานของเด็กๆนะคะ เจอกันวันถัดไปค่ะ บ๊ายบาย